แนะนำครับร้านเติมเกมมาลูนช็อปครับมีบริการเติมเกม eFootball ครับราคาถูกที่สุดในไทยนะฮะการันตีความปลอดภัยครับผู้ติดตามเนี่ยกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนเลยฮะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะฮะไม่มีการ refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะลองไปเติมกันได้นะครับสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะคลิปนี้ผมมาบอกถึงครับนักเตะที่น่าจะมาเร็วๆนี้เลยฮะจะมีใครกันบ้างค่าพลังเท่าไหร่ครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบเนี่ยอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ